พ่อบอกว่าพ่อไม่อยู่
ฮะอะไรนะ
พ่อบอกว่าพ่อไม่อยู่ค่ะ
แสดงว่าอยู่ใช่ไหม
โอ้ค่าเทอมลูกแพงอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
40,000เลยนะเนี่ย
พ่อจะเอาตังค์ไปไหน
เฮ้ย ไปจ่ายค่าเทอมลูกไงเดี๋ยวพ่อหามใช้
แล้วทำยังไงแล้วทำยังไง
ช่วงขายของก่อนคลิปว่าตอนนี้ก็เริ่มเปิดเทอมแล้วยอดวิวก็ตกแล้วช่องเด็กรายได้ก็น้อยแถมยังติดเหลืองคลิปเหล่านั้นเราไม่ได้รายได้เลยครับแต่ว่าพ่อเอ็มจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาแบรนด์หนึ่งคือชื่อแบรนด์ว่าออมเล็ตซึ่งก็คือเสื้อผ้าที่เด็กๆใส่อยู่นะครับและชุดของเราก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีเริ่มต้นด้วยสีชมพู สีเขียว นี่ก็คือสีเขียวนะครับได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยนะที่สำคัญมีฮู้ดด้วยใส่ฮู้ดแล้วก็มีสีโอรส สีโอรสนะครับ แล้วก็มีสีฟ้า ราคาเพียงชุดละ200 บาทรวมค่าส่งฟรีทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ
เอ็มอยู่หรือเปล่ามาทวงเงิน ติดหนี้ไม่ได้จะจ่าย
มาหาใครคะ
มาหาพ่อหนูอ่ะอยู่หรือเปล่า
พ่อบอกว่าพ่อไม่อยู่
ฮะอะไรนะ
พ่อบอกว่าพ่อไม่อยู่ค่ะ
แสดงว่าอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
อ้าว บอกพ่อด้วยถ้ามาเรารีบจ่ายตังค์ลุงด้วยนะ เข้าใจไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะบอกพ่อให้ค่ะ
ติดหนี้พนันบอลไม่ยอมจ่ายเดี๋ยวจะโดน อุ้มไปนั่งยางเลย
นั่งยางคืออะไร
เดี๋ยวมาใหม่แล้วกันไม่ใช่เรื่องของเด็กหรอก
ไปยังวะแม่ง ตามเช้าตามเย็นเลยวะเฮ้ยตังก็ไม่มีจ่ายวะเนี่ย ไปยังวะออมเล็ตจะได้เรื่องไหมเนี่ย เราล้นป่าวะเนี่ย เฮ้ยคงไม่มีแรงมั้ง ไงบ้างลูกเมื่อกี้เขาไปยังอะ
ไปแล้วค่ะ
แล้วเมื่อกี้ลูกบอกเขาว่าอะไร
พ่อบอกว่าพ่อไม่อยู่
เอ้า ไม่บอกงั้นเขาก็รู้ดิว่าพ่ออยู่ตายแล้วลูกไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเนี่ยโอ้ย
แล้วเขามาทำไมอะพ่อ
เขาจะมาเอาตังค์ก็ดิพ่อไม่มีตังค์ให้เขาเลยเนี่ย
พ่อเล่นพนันเหรอ
เบาเบาเดี๋ยวแม่ได้ยิน ไปเล่นอะไรก็ไปไปเดี๋ยวเอาตังค์ไปกินนมไป ไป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 อย่าไปบอกแม่นะว่าพ่อเล่นพนันนะ เล่นพนันบอลนิดๆหน่อยๆไปเถอะ จะเอาตังค์ที่ไหนวะเนี่ยแม่ง ตั้ง50,000ยิงไปได้ยังไงนาทีสุดท้ายจะได้ตังค์อยู่แล้วโอ้ย
ฉันต้องกลายเป็นไม้ ลูกที่ไม่มีพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
พ่อเอ็มแล้วเมื่อกี้ใครมาหาเหรอ
เพื่อนกันน่ะไม่มีอะไรหรอกมันชวนไปกินเหล้าพ่อไม่อยากไปหรอกอยากอยู่กับลูกรักลูกรักครอบครัวจะตาย
ไปกินเหล้าอีกแล้ว
เออไม่ไปหรอกอยู่กับครอบครัวนี่แหละ
แม่ไปทำงานก่อนนะพ่อเอ็มดูแลลูกด้วยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวดูลูกให้ไปเถอะไปทำงานเถอะไป เอ้ยใครว่าลูกฉันไม่มีพ่อเนี่ยพ่ออยู่นี่ไง
พ่อเอ็มเดี๋ยวฝากจ่ายค่าเทอมให้ลูกด้วยนะ
โอ้ค่าเทอมลูกแพงอย่างนี้เหรอ
อืม
40,000เลยนะเนี่ย
ใช่ฝากจ่ายให้ด้วยนะ
สอง สองคนเหรอ
ใช่สองคนเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจ่ายให้รีบไปทำงานเถอะไป
โอเคฝากด้วยนะ
เอาวางไว้แล้วกันเดี๋ยวว่างๆอ่ะ
อย่าลืมนะพ่อเอ็ม
วางไว้ วางไว้เดี๋ยวจะได้ไม่ลืมมา
ไปทำงานแล้วนะลูกๆพ่อเอ็มฝากจ่ายค่าเทอมด้วยนะ
โอเคโอเคไม่ต้องห่วง ไปแล้วมั้ง40,000แล้วหาที่ไหนอีกหมื่นวะ40,000ติดเขาอยู่50,000แม่งบอกจะเอาเราไปนั่งยางด้วยดิ น่ากลัวมุมนี้ไม่น่าไปเล่นเลย ค่าเทอมลูกเดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้มั้งยังไม่สอบเลย เอาไปจ่ายพวกมันดีกว่าแล้วติดมันไว้สัก10,000ไม่งั้นเราตายแน่เลย ไปละไปจ่ายตังค์ก่อน
พ่อจะเอาตังค์ไปไหน ฮะ
เฮ้ย ไปจ่ายค่าเทอมลูกไง
โกหกใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยแม่เขาให้ไปจ่ายค่าเทอม จริงเดี๋ยวพ่อไปจ่ายค่าเทอมนะไม่ต้องห่วง
ไม่
เออลูกดูน้องไปก่อนเชื่อพ่อเนี่ยแม่เขานี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยค่าเทอมลูกเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปจ่ายที่โรงเรียนให้นะ
โอเคพ่อแต่อย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะ
โอเคลูกโอเคเดี๋ยวพ่อไปจ่ายค่าเทอมให้นะไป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 ดูน้องด้วยเดี๋ยวพ่อมาไปจ่ายค่าเทอมก่อน
พ่อเมื่อวานจ่ายค่าเทอมหรือยัง
อ๋อจ่ายแล้วจ่ายแล้วแม่ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อเคลียร์ให้หมดแล้ว
แน่ใจนะทำไมดูมีพิรุธจังเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกแม่เดี๋ยวพ่อ ว่าจะทำงานโทรหาเพื่อนนิดนึงเนี่ย
อ่ะ สายเข้าพอดีเลย สวัสดีค่ะ ทางโรงเรียนเหรอคะ ค่ะเมื่อวานฝากคุณพ่อไปจ่ายค่าเทอมแล้วนี่คะ ยังไม่ได้รับเลยเหรอคะ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงจัดการให้นะคะขอโทษด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ พ่อเอ็มไปไหน เธอจ่ายค่าเทอมหรือยัง เธอเอาตังค์ฉันไปไหนเธอจ่ายค่าเทอมหรือยัง
พ่อติดหนี้เขา
ติดหนี้อะไรเธอไม่ได้บอกฉันสักคำเลยนี่ค่าเทอมก็รีบนะ
พนันบอลนะดิ
แล้วทำยังไง
เดี๋ยวพ่อหามใช้
แล้วทำยังไง แล้วทำยังไง ฮะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แม่แม่อย่าทำพ่อเธอ
ไม่ทำได้ยังไงเขาเอาค่าเทอมลูกอ่ะไปจ่ายการพนันน่ะลูกมันไม่ได้นะ
วันหลังพ่อจะไม่ทำอีกแล้วพ่อจะไม่เล่นฟุตบอลพ่อจะไม่เล่นพนันทุกอย่างแล้วแม่พ่อขอโทษ
ไม่ได้ฉันไม่ให้ฉันทำฉันไม่ได้ฉันไม่ได้
หยุดหยุดหยุด
ไม่ได้ เอาไปเอาไปเลยเอาไป ไปเลยทีหลังที่จะทำอย่างนี้นะเข้าใจไหม
ก็จบไปแล้วนะครับนี่คือละครที่สะท้อนสังคมเกี่ยวกับปัญหาการพนันในครอบครัว ถ้ามีใครคนหนึ่งในครอบครัวไปติดพนันแล้วเป็นหนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหามากมายตามมาปัญหานี้ไม่ได้ตกอยู่แค่ผู้ใหญ่นะครับเด็กๆก็จะได้รับปัญหานี้ไปด้วยฝากละครเรื่องนี้ไว้ให้ทุกคนคิดด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายก่อนแล้ว
บาย